ได้ครับ ต้องการเอกสารเพิ่มเติมใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะ ทางอีเมลเดิมใช่ไหมครับ ครับตกลงครับ น่าจะชัก เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะเอามือถือขึ้นมาเฮ้ย ติดอะไรวะ โอ้ย โอ้ย
ทางสะดวกแล้วเรา ไหนดูสิ ว่ามีอะไรบ้างนะ เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ด้วยนางหัวขโมยไอ้เอาไป เฮ้ย การตามทันแล้วสิ เอามือถือขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ โอ้
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
คุณ
เฮ้ย
คุณชอบเรื่องคุณ คุณ
สมน้ำหน้ากรรมตามสนอง ปล่อยนะ
อ๋อคุณ
โชคดีจริงๆเลยเว้ย
คุณ ช่วยด้วยคุณ
เอาไงดีอะ
ไปหวานไปกันได้ของมาแล้ว
เดี๋ยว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  หนูจะเอายาพ่นเนี่ยไปให้เขาก่อน
อะไร ฮะ นี่ กลับไปให้มันจับถึงที่ทำไมฉันอุตส่าห์ใส่แมสใส่หมวกปิดบังตัวเองนะ
แต่ว่าเขาเป็นหอบนะพี่เขาวิ่งไล่จับพี่ตั้งไกลอะถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมานะเท่ากับว่าเราเขาเลยนะ
แล้วยังไงอะเดี๋ยวก็มีคนไปช่วยมันเองแหละไปเราไปได้แล้วโอ๊ย
เดี๋ยว ถ้าพี่ไม่ช่วยอ่ะมันก็เรื่องของพี่ แต่หนูจะไปช่วยเขาก่อน
เอ้าเฮ้ย เราไปขโมย เฮ้ย อืมโถ่เว้ย
คุณ คุณ
คุณคะ
คุณ คุณไหวไหม
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นไรค่ะมาเดี๋ยวฉันช่วยประคองคุณ
ครับ คุณไปเจอกระเป๋านี้ที่ไหนครับ
เออ คือฉัน อ๋อ ฉันเห็นมันตกอยู่ที่พื้นนะคะแล้วฉันก็เดินมาแถวนี้ก็เลยเห็นคุณสลบอยู่ที่นี่
งั้นอันนี้กระเป๋าผมเองครับ ขอหน่อยนะครับ ไอ้ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับที่เก็บกระเป๋าผมไว้ให้นี่ผมนี่โชคดีจริงๆเลย
คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ
จะไม่ให้ขอบคุณได้ไงครับคุณมีพระคุณต่อผมนะ
เออ ฉันไม่ต้องการอะไรตอบแทนค่ะ
เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ให้ผมเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อแทนคำขอบคุณนะครับ
ถ้าแค่ข้าว ก็ได้ค่ะ
ได้ครับ เชิญครับ เดี๋ยว คุณรอตรงนี้นะผมเตรียมอาหารให้ครับ
อ๋อเดี๋ยวฉันไปช่วยค่ะ
ไม่ต้องหรอกครับนี่คุณเป็นแขกนะผมจัดการเอง
ก็ได้ค่ะ
ครับแป๊บนึง
พี่จ๋า พี่จ๋าหนีไปเร็ว แล้วนี่อะไรอ่ะ
แหม หนีเอาตัวรอดคนเดียวเลยนะ ไง ได้มาจากมันเท่าไหร่ล่ะหึ
เอาตัวรอดอะไรพี่ เขาแค่ชวนหนูมากินข้าวเฉยๆอ่ะ
ฉันไม่เชื่อ แกหมกเม็ดละสิ
พี่จ๋าพี่เลิกทำแบบนี้สักทีเถอะเดี๋ยวก็ติดคุกกันจริงหรอก
แกไม่ต้องมาสอนฉันหรอกคืนนี้เนี่ย แกต้องมาเปิดประตูให้ฉันตอนเที่ยงคืนอย่างน้อยฉันต้องได้อะไรจากมันมาสักอย่างนั่นแหละ
ไม่อ่ะ หนูจะไม่ช่วยพี่ทำความผิดอีกแล้ว
สายไปแล้วย่ะถ้าแกไม่ทำ แกได้ไปนอนฮ่องกงกับฉันสองคนแน่
พี่จะบ้าหรือไง เขาแค่ชวนหนูมากินข้าวเฉยๆไม่ได้
ไม่ต้องสตอ หนูก็รู้ว่ามันชอบแกไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะชวนแกมากินข้าวที่บ้านทำไม
คุณมิ้งเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะพี่จ๋า
ไม่รู้แหละ ยังไงคืนนี้แกก็ต้องมาเปิดประตูให้ฉัน ลืมนะ
คุณหมาครับ
คะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับอาหารพร้อมแล้วนะ
เออ คือ
บอกผมได้นะครับเผื่อว่าผมจะช่วยคุณได้
ฉันเพิ่งทะเลาะกับพี่สาวมานะคะ ก็เลย
ก็เลยไม่อยากกลับบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นคุณก็ค้างที่นี่สิ
อะไรนะคะ
คุณ พี่น้องกันทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ คุณก็นอนค้างที่นี่สักคืนนึง รอพรุ่งนี้พี่กับคุณใจเย็นลงคุณค่อยกลับไปคุยต่อก็ได้ไม่ต้องคิดมากนะครับ ไปทานข้าวกันเถอะ
ค่ะ
ตรงเวลาเป๊ะ
พี่จ๋า พี่เลิกทำแบบนี้สักทีเถอะ ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะกลับตัวกลับใจได้แล้ว
โอ๊ย กลับตัวกลับใจเหรอนี่แกลองคิดดูนะถ้าเรากลับตัวกลับใจแล้วเลิกขโมยเนี่ยเราจะอะไรกินฮะ
เราก็หางานทำที่มันสุจริตสิพี่ทำแบบนี้หนูไม่สบายใจเลยนะ
โอ๊ย เลิกทำตัวเป็นคนดีได้ไหมน่ารำคาญ ลงไปเกะกะ
พี่จ๋า
ไอแพด เฮ้ย
อุ้ยพี่จ๋า
เงินทอง รวยนี่หว่า
พี่จ๋าพอได้แล้วนะพี่เอาไปเยอะแล้ว
โอ๊ยน่ารำคาญว่ะ ทำไมแกจะห่วงอะไรนักหนาเนี่ย ยังไงวันหนึ่งแกก็ต้องได้มากกว่าของพวกนี้อยู่แล้วเพราะแกจะได้เป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้ไงล่ะ
พี่จ๋าแต่หนูกับคุณมิ้งอะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
แกก็ รวบหัวรวบหางซะเลยสิ ไม่รู้อ่ะฉันจะเอาทั้งหมดนี่แหละ ยังไงยังไงอ่ะน้องเขยของฉันขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วงหรอก
ได้พี่จะไม่หยุดจริงๆใช่ไหม
เออ ทำไมถ้าฉันไม่หยุดเนี่ย แกจะทำอะไรฮะ
ก็ไม่ทำไมหรอกค่ะก็แค่จะโทรแจ้งตำรวจ
อีหวานนี่ แกเรียกตำรวจมาจริงๆเหรอ
เออ พี่คิดว่าหนูขู่พี่เหรอ
คุณตำรวจครับ เอาตัวไปเลยครับ
ไอ้ไอ้อีหวานอีน้องทรยศแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะอีชั่ว
ก็เพราะว่าหนูเป็นน้องพี่ไง หนูถึงไม่อยากให้พี่ทำผิดไปมากกว่านี้ คุณตำรวจคะ เอาไปเลยค่ะ
ไม่เอาอ่ะอีบ้าอีน้องชั่วฉันจะตบแกอ้าว
คุณหวานครับ คุณมีอะไรจะบอกผมหรือเปล่า
เออ คุณคือความจริงแล้วฉันร่วมมือกับพี่สาวของฉัน ขโมยกระเป๋าของคุณแล้วก็โทรศัพท์ของคุณค่ะ แล้วฉันก็เห็นว่าคุณเป็นหอบฉันก็เลย แอบตามมาเพื่อที่จะเอายาพ่นมาให้คุณนะคะ แต่ว่า ถ้าคุณจะจับฉันอะ คุณก็จับได้เลยนะคะ ฉันไม่มีอะไรจะแก้ตัว
ผมจะจับคุณทำไมล่ะครับ
เออ
ผมจำไม่ได้เลยนะว่าคุณทำอะไรให้กับผมแต่ที่ผมจำได้คือว่าคุณเนี่ยช่วยชีวิตผมไว้นะครับ ถือว่า เจ้ากันแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ เออแล้วพี่สาวของฉันล่ะคะ
ผมให้โอกาสคุณได้ ผมก็ให้โอกาสพี่สาวคุณได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าพี่สาวคุณกลับตัวกลับใจได้ผมก็จะไม่เอาเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเขากลับตัวกลับใจไม่ได้คุณก็อย่าหาว่าผมใจร้ายนะครับ
ค่ะ ฉันมั่นใจว่าพี่สาวของฉันอะจะต้องกลับตัวกลับใจได้
ผมก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้เป็นตามที่คุณหวัง
ค่ะ พี่จ๋าเขาเลือกของเขาเอง ซึ่งเขาก็รู้ว่ามันผิด แล้วฉันก็เตือนเขาแล้วด้วย
ผมหวังว่าบทเรียนครั้งเนี้ยจะทำให้เขากลับตัวกลับใจได้นะครับ
ฉันก็คิดว่าแบบนั้นค่ะ บทเรียนครั้งนี้คงจะเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดสำหรับเขา แล้วเมื่อไหร่ที่เขาออกมา ฉันก็คิดว่าเขาจะไม่กล้าทำอีก
ครับ